สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel Wimol Tapae นะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูเจ้าตัว Seiko Presage นะครับ หรือหลายคนจะเรียกว่า Presage ซึ่งแล้วแต่คนจะเรียกเลยนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ ขอให้เรารู้กันว่าเป็น Seiko รุ่นนี้ละกันนะครับ ซึ่งในหลายๆสีหรือว่าในหลายทางหลายๆรุ่นของทาง Seiko Presage เนี่ยเขาจะเน้นออกในแนวแบบทรงแบบคลาสสิกสไตล์แบบเรียบๆหน่อยนะครับ คล้ายๆทำให้ดูนาฬิกาเนี่ยยุคแบบกลางๆไม่เก่าก็ไม่ใหม่นะครับ คล้ายๆผสมผสาน คล้ายๆเป็นพวก contemporary ต่างๆนะครับ รุ่นนี้เราจะมาดูกันวันนี้ก็จะเป็นตัว SSA สามเก้าสาม J หนึ่ง นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้จัก Presage ในซีรีส์นี้ของทาง Seiko เนี่ยตัวนี้จะ Made in Japan ทั้งหมด จะเป็นเครื่อง in-house ประกอบญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับ ก็หลายคนรู้แล้วเนาะ เวลาเราดูรหัสเนี่ย ถ้ารหัสไหนลงท้ายด้วย J เนี่ย ก็แสดงว่าเครื่องนั้นเป็นเครื่องที่มาจากญี่ปุ่น แล้วก็ประกอบญี่ปุ่นเลยนะครับก็ถ้าเปรียบเทียบกับทาง Orient ก็พวก Orient Star ทั้งหลายนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในระดับเดียวกันทั้งหมดนะครับ ราคาป้ายของตัวนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ จริงๆก็ไม่ควรบอกราคาก่อนเนาะ ต้องให้เคลิ้มไปกับคุณสมบัติต่างๆก่อน แต่วันนี้ผมบอกไปเลย แล้วผมบอกได้เลยว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวหนึ่งที่เอาจริงๆผมก็ไม่ได้คิดหยิบหยิบยกมาพูดเลยนะครับ แต่มันมีลูกค้าของผมคนหนึ่งนะครับ ลูกค้าคนนี้ก็คือว่าเขาเขาตามหานาฬิกาที่เขาชอบอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ไปเจอรุ่นนี้มา แล้วเขาก็สอบถามเข้ามานะครับ ผมเห็นแล้วมันสะดุดตาตามที่ลูกค้าเขาว่าเลยนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสสั่งมาเพิ่มนะครับ สั่งให้ลูกค้าด้วย แล้วก็หยิบมาขายด้วย แล้วก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ รับรองว่าคลิปนี้เพื่อนๆ ใครที่กำลังตามหานาฬิกาเรียบๆหรูๆนะ ผมบอกเลยว่าต้องถูกใจเรือนนี้แน่นอนนะครับ โอเคครับ เราไปดูในลักษณะของตัวเรือนกันก่อน ใครที่เคยดูรีวิวเกี่ยวกับ Presage หลายๆสีหลายๆรุ่นมาแล้วเนี่ย โดย โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย สิ่งที่มันจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดก็คือแค่สีกับตัวสาย แล้วก็ถ้าเป็น Limited หรือว่าเป็น Special เนี่ย การทำอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะต่างกันแค่อาจจะแถมสายมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเป็นธรรมดาหรือว่าเป็น เป็นปกติอยู่แล้วของทาง Presage แต่ตัวเนี้ยที่ผมเห็นแล้วมันสะดุดตาจริงๆเนี่ย ที่ผมเห็นนะ ก็ในรูปร่างของตัวสี แล้วก็รวมถึงของฟังก์ชันการทำงานที่มันครบ แล้วก็ราคาที่มันจับต้องได้จริงๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูพิกัดตัวเรือนกันก่อนนะครับ ก็ใครที่รู้อยู่แล้วนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ตัวเรือนของเขาเนี่ยจะขนาดเพียงแค่ สี่สิบจุดห้า เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ ศูนย์ศูนย์ เรามาวัดกัน เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ สี่สิบ นะครับ ประมาณ สี่สิบจุดห้า นะครับ ถ้าเราวัดกันจริงๆเนี่ย เพราะว่าโดย โดยตัวเรือนเนี่ย บางทีเนี่ย บางทีเรา เราจับเนี่ย มันก็อาจจะมี มีลักษณะที่แบบอาจจะไม่แม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เวลาเรา เราวัดเนาะ ก็ถ้าในสเปคเขาจะบอกว่า สี่สิบจุดห้า นะครับ ความหนานี่จะเป๊ะ ค่อนข้างที่จะเป๊ะหน่อยนะครับ ตัวนี้จะหนาอยู่ประมาณ สิบสี่ นะครับ สิบสี่จุดห้า นะครับ แล้วก็ตัวหูสายของเขาเนี่ย ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ได้ถูกใจผมนิดนึงเนาะมันหูสายทำเป็น ยี่สิบ ซึ่งก็เป็นไซส์ที่สามารถเปลี่ยนสายทำอะไรเกี่ยวกับตัวเรือนเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะนะครับส่วนหูสายถึงหูสายนะครับของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ นี่นะครับจะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด นะครับประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด นะครับเกือบเกือบ สี่สิบแปด นะครับก็ลักษณะตัวเรือนต่างๆอยู่เนี้ยก็จะเป็นเหมือนกับเจ้าตัว Presage ทุกรุ่นนะครับของทาง Seiko ที่ออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นสีอะไรนะครับก็ถ้าว่ากันง่ายๆ Presage เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นผู้ชายกับผู้หญิงแค่นั้นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว man size นะครับก็ตัวเรือนของเขาก็อยู่ประมาณ สี่สิบจุดห้า นะครับในตามคู่มือหรือว่าตามสเปคของเขานะครับ แล้วก็คุณสมบัติของเขาก็คือว่าตัวนี้จะเดินเครื่องด้วย สี่ อาร์ แต่มาในคราวนี้จะเป็นเครื่อง สี่ อาร์ ห้าเจ็ด นะครับซึ่งคู่มือของเขาเนี่ยก็จะทำออกมาเป็น สี่ อาร์ ห้าเจ็ด จะไม่เหมือนชาวบ้านนะเวลาเพื่อนๆซื้อไปหรือว่าอะไรเงี้ยต้องดูคู่มือด้วยนะครับเพราะว่าคู่มือเนี่ยมันบางทีเนี่ยบางบางร้านเนี่ยเขาหยิบให้ผิดนะครับต้องเป็นตรงรุ่นนะตรงเครื่องนะครับเป็น สี่ อาร์ ห้าเจ็ด คือ สี่ อาร์ ห้าเจ็ด สี่ อาร์ สามหก สี่ อาร์ หนึ่งหก หรือว่าสี่อะไรก็แล้วแต่ที่ลงท้ายเลขที่มันเราไม่คุ้นเคยเนี่ยโดยหลักแล้วโดยเบสแล้วเนี่ยเครื่องของเขาเนี่ยจะเดินเครื่องด้วย สี่ อาร์ อยู่ละแต่ที่มันลงท้ายต่างกันก็แน่นอนครับฟังก์ชันการทำงานที่มันไม่เหมือนกันอย่างตัวนี้ที่เราสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือว่าตรง power reserve มันจะมี power reserve บอกด้วยนะครับตัว E นี่ก็คือว่าลงถัง E ละเหมือนน้ำมันหมดก็คือ พลังงานต่ำนะครับก็พอมาถึงสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นแถบ ค่อนข้างที่จะงานของเขาค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับสีนี้ นะครับอันนี้คือเรามาดูฟังก์ชันการทำงานก่อนนะแล้วก็ตัววงวันที่ที่ทำเป็นวงกลมเล็กๆนะครับซ่อนรูปไว้ สามสิบเอ็ด ขีดทั้งหลายเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากแล้วก็ใครที่ชื่นชอบในที่ Presage ที่มีวันที่เนี่ยตัวนี้ก็มีวันที่ด้วยนะครับถือว่าตอบโจทย์มากแล้วก็ ที่สำคัญก็คือตัวขีดตัวอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นเป็นสีทองด้วยคือค่อนข้างที่จะ เด่นออกมาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเครื่องฟังก์ชันการทำงานต่างๆของรุ่นนี้นะครับ ในส่วนที่เราจะขาดกันไม่ได้เลยหรือว่าที่เราจะพลาดไม่ได้เลยก็คือว่า เราซื้อทำไมแล้วก็มันมีจุดเด่นในส่วนอื่นยังไงนะครับ ในส่วนนี้นะครับใครที่เคยเล่น Presage มาแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่า ตัวขีดตำแหน่งต่างๆเนี่ยบางรุ่นเนี่ยก็จะเป็นขีดธรรมดานะครับแต่รุ่นนี้นะครับ ทำออกมาตัวขีดเนี่ยคล้ายๆเป็นลักษณะเขี้ยวนะครับแล้วก็ตรงกลางหรือว่าตรงท่อนกลางของเขี้ยวของขีดเนี่ยทำออกมาเล่นแสงมากนะครับจะทำออกมาให้ให้เหมือนกับเหมือนมันมีเพชรที่เป็นเขี้ยวอยู่บนอยู่บนหน้าปัดนาฬิกาเลยนะครับซึ่งสวยมาก นะครับตัวนี้ผมพอได้จับตัวจริงแล้วรู้สึกว้าวมากแล้วก็สวยกว่าในรูปเยอะสุดๆนะครับใครที่เห็นในรูปแล้วอาจจะยังไม่ถูกใจผมว่าตัวนี้ตัวจริงเนี่ยคือคือสวยมากแล้วก็ดูดีมากๆนะครับตัวนี้นะ หน้าปัดของเขาเนี่ยดูเหมือนจะออกเป็นสายสีน้ำตาลเหมือนตัวหนังนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยหน้าปัดของเขาข้างในลึกๆเนี่ยมันออกเป็นสีแดง นะครับ สีแดงเงาๆหน่อยนึงนะครับ แล้วก็มีเล่นแบบเป็น sunburst ออกมานะครับ สลับกับสีดำนะครับ ให้ความรู้สึกแบบโอ้ดูหรูหรามากๆนะครับ ตัดกับเข็มตัว power reserve เนี่ยที่ปลายของเข็มเนี่ยมีลักษณะเหมือนร่มแบบปลายยอดอะไรต่างๆ แล้วก็มันมีลักษณะสีของเขานะ มันมีเหมือนเป็นสีทองเลย ทองนี่คือไม่ใช่สีทองแบบทองเหลืองนะ เป็นเป็นแบบเหมือนเหมือนสีทองจริงๆเลยนะครับ เหมือนปลายมันมันประดับด้วยทองคำอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองลองเห็นความแตกต่างนะ ตัวตัวเข็มวินาทีเนี่ยนี่คือสีทอง แต่ตัวปลายเข็ม power reserve เนี่ยมันออกเป็นเหมือนแบบทองคำอ่ะ นี่ผมให้ความรู้สึกแบบนั้นนะ แล้วก็ดูลักษณะ ต่างๆเนี่ยดูสวยงามมากนะครับ แล้วก็ตัวเม็ดเนี่ยครับหลายคนก็ชื่นชอบในตัวเม็ดของตัว Presage นะครับ เพราะว่าเม็ดของเขาเนี่ยมีลักษณะเป็นรูปถ้วยนะครับ เป็นลักษณะเป็นคัพเค้กแล้วก็รู้สึกว่ามันจับแล้วมันหมุนง่ายดีนะครับ การขึ้นลานผ่านเม็ดเราก็หมุนได้เลยนะครับในตำแหน่งศูนย์ พอหมุนเนี่ยตัว power reserve เนี่ยก็ค่อยๆขยับขึ้นมาเนี่ยเพื่อนลองดูนะครับ ใครที่อยากรู้ว่าการทำงานของเครื่องเราเนี่ยมีกี่ชั่วโมง รุ่นนี้ตอบโจทย์สุดๆนะครับผม พอมาดูตัวเรือนบ้างนะครับ ตัวเรือนนี้ขัดออกมาเป็นลักษณะที่เงาทั้งหมดนะครับ ให้ความรู้สึกที่แบบเรียบนะครับ แล้วก็ดูแบบสู้แสงมาก ลักษณะการขัดตัวเรือนแบบนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้เราแบบใส่ชุดแบบออกงานไปงานอะไรต่างๆ เวลาใส่เนี่ยก็จะปรับลุคของคนใส่ได้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะออกงานต่างๆนะครับ เรือนนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของ การที่เราแบบว่าจะเอาออกไปโชว์หรือว่าอยากใส่แบบให้มันเราแบบปรับลุคดูดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นทางการหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวกระจกก็จะเป็นตัวกระจกแบบฮาร์ดเหล็กทำออกมาเป็นโดมสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับอ่าก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับอ่าถ้าเราดูข้างๆเนี่ยมันก็เหมือนแบบกระจกพวกโซโนรอยรุ่นเก่าๆต่างๆนะครับ ให้ความรู้สึกที่ feel แบบอ่าวินเทจนิดๆนะครับผม ถือว่าถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Presage เลยก็ว่าได้นะครับ ตัวกระจกแบบนี้นะครับ ส่วนที่มันมี อัปเดตหลังจากรุ่นหลังๆมาเนี่ยที่รุ่นใหม่ๆเนี่ยตัวด้านหลังเนี่ยตัวด้านหลังเครื่องเนี่ย นอกจากจะเป็นเครื่อง สี่ อาร์ แล้วก็จะมีลูกตุ้มที่เป็นสีทองแล้วเนี่ยตัวของตัวสายโดยเฉพาะตัวสลักเนี่ยตัวนี้จะใช้เป็น easy easy clip มานะครับ คล้ายๆว่า เราสามารถดึงออกมาแบบ อยากจะสลับสาย อยากจะเปลี่ยนสายก็สามารถดึงออกมาได้ง่าย ๆเลยนะครับเป็นเป็นแบบสปริงนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ในโซนแบบนาฬิกาโซนสวิตต่างๆ เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นแบบ ไอ้พวกสลักแบบนี้กันหมดแล้วนะครับ ซึ่งใส่ง่ายถอดง่ายมากๆนะครับผม เนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวสายเนี่ยลักษณะของสายของเขาเนี่ยตัวข้างหน้าเนี่ยจะยาวกว่านะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวสั้นนะครับ หลายคนสอบถามมาแล้วก็สงสัยว่ามันทำออกมาผิดหรือเปล่า จริงๆแล้วมันไม่ผิดนะครับ เพราะว่าตัวหูสาย ตรงส่วนด้านล่างเนี่ยมันมีคำว่า Seiko ถูกต้องถูกตำแหน่งถูกด้าน ใครอยากจะมาสลับไปใส่ฝั่งนี้ หรือว่าเอาฝั่งนี้มาสลับใส่ฝั่งนี้มันก็ได้ แต่ว่าตัวหนังสือของ Seiko เนี่ยลักษณะมันมันจะมันจะคว่ำไปแทน แต่ผมว่ามันไม่เกี่ยวกันนะครับ คือเราใส่แบบนี้แหละ แต่เราไม่ได้มาต้องต้องมาใส่หูสายแบบนี้ตลอดนะครับ เพราะว่าบานพับที่เป็นแบบปีกแบบปีกผีเสื้อแบบเนี้ย มันเวลาเราล็อกสายตำแหน่งที่ที่ใส่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะล็อกอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา เวลาเราถอดเนี่ยบานพับมันก็แค่เอาบานพับออกมา แล้วเราก็แค่เอามือสอดเข้าไป อารมณ์ประมาณว่าเหมือนเราใส่สายสแตนเลสอย่างนั้นเลย มันจะไม่ต้องออกมาหลุดอย่างนี้ตลอดเวลา นะครับ มันก็เลยไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องสลับด้านกันเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นนาฬิกาลุคหรูมากนะครับ ลุคดูดีนะครับ ปรับลุคแบบสุดๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวฝาหลังนะครับ การทำงานของเครื่องต่างๆนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับ เดินเครื่องด้วย ซี อาร์ ห้าสิบเจ็ด นะครับ ซึ่ง ซี อาร์ ห้าสิบเจ็ด เนี่ยจะมีทับทิมอยู่ประมาณ ยี่สิบเก้า เมตรนะครับ เขียนติดเลย ยี่สิบเก้า นะครับ ซึ่งในตำแหน่งของหรือว่าในลักษณะของเครื่องที่มีทับทิมอยู่ในระดับที่สูงกว่าปกติเนี่ย มันไม่ได้บ่งบอกว่านาฬิกาเรือนนั้นเดินดีหรือว่าดีกว่าเรือนอื่นแต่อย่างใดนะ มันแค่บ่งบอกว่านาฬิกาเรือนนั้นมีฟังก์ชันการทำงานที่มันซับซ้อนมากกว่ารุ่นอื่นๆเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ การแสดงเม็ดทับทิมเนาะ ซึ่งไม่เกี่ยวกันนะว่าเม็ดทับทิมเล็ก เม็ดทับทิมน้อย เม็ดทับทิมเยอะ เครื่องไหนจะดีจะไม่ดีกว่ากัน อันนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับ ฝาหลังก็แน่นอนครับ ถึงจะดำน้ำห้าสิบเมตรนะครับ ก็ทำออกมาเป็นรูปแบบฝาเกลียวนะครับผม ตัวนี้ไม่ต้องดูในตอนกลางคืนเลยนะครับ ไม่มีเลยนะครับ เรียบนะครับ เรียบๆเลยนะครับ ไม่มีเลย มืดมาหมดเลยนะครับ ก็ตัวหน้าปัดในสิ่งที่มันโดดเด่นที่สุดก็คือตัวหน้าปัดของเขานี่แหละนะครับ นี่นะครับ มีฟังก์ชัน การทำงานต่างๆ ครบถ้วนหมดอย่างที่บอกไป แล้วก็จะมีตัวหนังสือบอกว่าเป็น Made in Japan ด้วยนะครับ ซึ่งสลักมาเต็มยศเลยนะครับ Made in Japan ด้านหน้าไม่พอนะครับ พลิกมาด้านหลังดูนะครับ เราก็จะเจอคำว่า Made in Japan อีกแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนกล่องของเขาเนี่ยก็เป็นกล่องสีดำ Prospex นะครับ มาในรูปแบบเดียวกับพวก Prospex เลยนะครับ เปิดออกมาแล้วก็จะเจอตัว กล่อง เวลาใส่มาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนไอ้ใบประกันเนี่ย ไอ้ตัวเลขเนี่ย ถ้าซื้อกับของทางร้านเนี่ย ก็จะมีลักษณะเป็นเลข สองศูนย์ศูนย์สี่หก นะครับ ตัวนี้จะเป็นรหัสตัวแทนจำหน่ายนะครับ เวลาเราซื้อทุกครั้งรหัสตัวแทนจำหน่ายของแต่ละร้านจะไม่เหมือนกันนะครับ จะไม่มีที่เป็นใบเปล่าๆนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆต้องดูดีๆนะ ถ้าใบเปล่าๆเนี่ยอาจจะเป็นพวกเครื่องหิ้วเครื่องอะไรเนี่ย พวกนี้ก็จะไม่มีการ เวลาเข้าศูนย์ service เนี่ยสามารถเข้าศูนย์ได้นะครับ แต่ว่าการบริการหรือว่าการรับประกันหนึ่งปีเนี่ย ตัวนี้จะไม่มีมานะครับ ยังไงเวลาเราซื้อเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยนะครับผมอ่า ก็จะประมาณนี้ในส่วนของกล่องนะครับ ส่วนของเจ้าเรือนนี้นะครับ ท้ายสุดแล้วนะครับ ผมเห็นว่าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะดูโดดเด่นในเรื่องของหน้าปัดของเขาเนี่ยดูค่อนข้างที่จะเล่นกับแสงมากๆ ผมเห็นสายแล้วผมก็อดไม่ได้ที่จะเอามาเปลี่ยนเป็นสายหนังแบบนี้นะครับ ซึ่งพอเปลี่ยนแล้วเนี่ยลักษณะของตัวเรือนเนี่ยมันก็ดูโดดเด่นขึ้นมาทันที นะครับ ก็ไม่รู้สิมันให้ฟีลแบบ คือถึงแม้ว่าสายชนิดนี้มันจะบางนะ เพราะว่ามันออกแบบมาแบบบางเนาะ เป็นสายหนังจระเข้แบบลู่นะครับ ลู่ลงนะครับ มันทำให้ตัวเรือนตัวสายเนี่ยแล้วก็ตัวเรือนนาฬิกาเนี่ยมันคือตัวเรือนเนี่ยค่อนข้างที่จะหนา พอมาดูพอมาอยู่ในสายแบบบางเนี่ยมันก็รู้สึกแบบ เออ ไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่ แต่พอมาอยู่บนข้อมือปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกเลยว่ามันใส่แล้วมันง่ายแล้วก็ใส่แล้วมันเบาสบายมากๆ คือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบสายหนังที่แบบเป็นห่วงมากกว่าที่เป็นแบบบานพับปีกผีเสื้อ อันนี้คือส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการถอดการอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันวางง่ายดีนะครับ ไม่ต้องมาวางแบบตะแคง ผมชอบวางแบบตรงๆ มันก็เลยตอบโจทย์กับสายแบบนี้ที่ผมชอบนะครับ มันก็เลยดูลุคหรูขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ไม่ว่าตัวเรือนที่หน้าหน้าปัดที่แบบ สว่างแล้วก็เงาเล่นแสงสุดๆ บวกกับสายที่มีลักษณะเงาดำแล้วก็มาพร้อมกับสายหนังจระเข้นะครับ ที่แบบเงาก็ถือว่าสวยมากนะครับ แบบนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากได้นาฬิกานะครับ หรือว่าอยากสอบถาม เกี่ยวกับนาฬิกาเรือนนี้ต่างๆ หรือว่า Presage รุ่นอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้เลยนะครับ ใครมีข้อสงสัยตรงไหนเนาะแล้วก็ใครที่สนใจนะครับสั่งซื้อนะครับ ตอนนี้ก็มีโปรเลยนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับห้าคนแรกนะครับ ผมแถมสายตัวนี้ไปด้วยเลยนะครับคล้ายๆว่าก็ได้สองเส้นไปเลยนะครับ เอาใจคนที่ติดตาม คลิป YouTube ของทางร้านนะครับ แล้วก็สนใจในรุ่นนี้นะครับ ก็จะแถมสายให้เส้นนี้ไปเลยฟรีๆนะครับ ส่วนราคาเนี่ยก็เพื่อนๆลองคลิกใต้ลิงก์แล้วก็กดดูได้เลยนะครับ ราคาส่วนลดเป็นเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ หวังว่าน่าจะถูกใจกันนะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็ ช่วยกดติดตามเปิดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมบอสจาก Channel Wimol Tapae ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ